สวัสดีค่ะห่างหายไปนานนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะกิ๊บจะมา review เจ้าตัวเครื่อง ageLOC ME นะคะ หลายคนสงสัยค่ะว่า ageLOC ME เนี่ยคืออะไรแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เห็นว่ากิ๊บเนี่ยลงตามสื่อต่างๆนะคะ ทั้งไทม์ไลน์เอ่ย Facebook หรือว่าที่เพจนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าในกล่องของ ageLOC ME เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวกิ๊บจะมา review แกะกล่องเลยนะคะวันนี้ก็นี่เลยอย่างแรกเลยคือที่ประทับใจมากๆเลยของ ageLOC ME ก็คือตัวกล่องเขานะคะ ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยดูหรูหราไฮโซ มากๆเลยนะคะ ก็ไปเดี๋ยวเราแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็จะมีนี่ คู่มือให้นะคะ คู่มือของ ageLOC ME แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้บ้าง ก็จะมีนี่เลยเขาจะมีเครื่องสำหรับผลิตครีมนะคะ ให้1เครื่อง แล้วก็จะมีครีมก็คือเป็นตัว Day นะคะ แล้วก็จะมีตัว Night นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย3กล่อง3ขวดเนี้ยก็คือเซรั่มค่ะ ซึ่ง Amazing มากๆ เซรั่มแต่ละตัวตอบโจทย์แก้ปัญหาผิวของเรา ได้ตรงจุดมากๆนะคะ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวลดริ้วรอยนะคะ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัวรักษาฝ้ากระแบบลึกนะคะ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยจะเป็นตัวที่ยกกระชับนะคะ ซึ่งทั้ง3ตัวเนี่ยกิ๊บเชื่อว่า สาวๆเนี่ยอย่างเราเนี่ยก็คงไม่อยากจะแก่ถูกไหมคะ ทั้ง3ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาความชราโดยเฉพาะนะคะเนาะนอกจากมอยเจอไรเซอร์ตัว Day แล้วก็ตัว Night แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมคะข้างในนี่ ข้างในตัวนี้ลึกๆอยู่ด้านหลังเลยนะคะ จะเป็นตลับให้เราค่ะตลับเล็กๆประมาณนี้ค่ะเขาให้เราไว้เพื่ออะไรรู้ไหมคะ โหเขาออกแบบมาสุดสุดเจ๋งค่ะ ก็คือเขาให้เราเนี่ยเอาไว้สำหรับพกพาเวลาเราเดินทางไม่ว่าเราจะไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ไอ้ตลับเนี้ยค่ะมันสามารถ พกไปได้เนี่ย7วันนะคะครีมเนี่ยบรรจุอยู่ในนี้สามารถใช้ได้มากถึง7วันนะคะแล้วก็ กิ๊บอยากจะบอกว่า คือครีมเซตเนี้ยพอเราใช้ไปได้ประมาณสัก2สัปดาห์นะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเริ่มคีย์ข้อมูลแล้วว่าสภาพผิวหน้าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะหลายคนก็สงสัยอีกเหมือนเดิมว่า แล้วเราจะคีย์ข้อมูลจากที่ไหนตรงไหนได้นี่เลยเขามีแอปพลิเคชันให้เรานะคะก็คือแอปพลิเคชัน ageLOC ME ให้เราดาวน์โหลดมาได้เลยนะคะ พอเราโหลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแอปตัวนี้เราสามารถเข้าไปแล้วก็เข้าไปคีย์ข้อมูลหลังจากที่เราใช้ไปแล้ว2สัปดาห์นะคะเราก็จะมาดูว่าสภาพผิวหน้าของเราเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แล้วก็เราอยากได้แก้ปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นใช้ไปเรารู้สึกว่าอ๋อตอนนี้ฝ้ากระมันยังมีเยอะอยู่ เราก็ปรับสูตรได้นะคะ ในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะถามรายละเอียดเราหมดเลย เราก็จะกรอกไปนะคะ พอกรอกไปเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราอยากได้อะไรเพิ่มเติมเรากรอกเข้าไป แล้วก็ เขาจะมีรหัสมีโค้ดให้เรานะคะ เป็นเฉพาะผิวของเราคนเดียวเท่านั้น เน้นย้ำนะคะว่าเป็นเฉพาะของเราคนเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรหัสนี้จะถูกส่งไปที่บริษัทนะคะ แล้วก็ 3 วัน หลังจากนี้ ก็จะได้ครีมตัวใหม่ที่เป็นโค้ดของเราโดยเฉพาะเนี่ยกลับมานะคะ ก็ครีมชุดหนึ่งเนี่ยค่ะ ในชุดนี้เนี่ยจะใช้ได้ 1 เดือนนะคะ ทีนี้ นอกจากครีมตัวนี้แล้วเนี่ยพิเศษสำหรับการเปิดตัวนะคะ เขาแถมตัวนี้ให้เราด้วย นี่เลย ตัวนี้จะเป็น ageLOC Gentle Cleansing Clean and Tone นะคะ ตัวนี้เนี่ยดียังไงก็คือจะเป็นตัวล้างหน้าซึ่งผสมโทนเนอร์ไปแล้วในตัว โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนที่ใช้โทนเนอร์เนี่ยจะรู้ว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จเราจะต้องมีการปรับสภาพผิวด้วยโทนเนอร์ แต่ตัวนี้ไม่ต้องเลย คือใช้ โฟมล้างหน้าตัวนี้ตัวเดียว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผิวจะชุ่มชื้นเลยทันทีอย่างเห็นได้ชัดผิวนุ่มเลยทันทีนะคะ ตัวนี้เขาแถมให้ฟรีเลยนะคะ1ตัว แล้วก็ที่สำคัญนี่เลย เขามีตัวนี้ให้ นี่ Amazing อีกแล้ว Amazing ยังไงก็ Amazing ไปเรื่อยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ให้เราใส่เครื่อง นะคะ เป็นตัวที่เก็บเครื่องเจ้าตัวนี้เลยโหสีนี่กำลังอินเทรนด์สุดๆนะคะ สีนี้บอกเลย
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ความพิเศษของเครื่องก็คือ เราหมดเงินลงทุนในการวิจัยไปมากกว่า 1,200 ล้านบาทนะคะ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวครีมเอง และมีเพียง 1,000 คนเท่านั้นในประเทศไทยนะคะ ที่จะเป็นเจ้าของเจ้าเครื่อง ageLOC ME นะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเครื่อง ageLOC ME นะคะ สนใจสอบถามข้อมูลนะคะ ติดต่อกิฟมาได้ตามไลน์ด้านล่างนี้เลยนะคะ